สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาทุกท่านนะคะ มาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ที่เป็นเบาหวานนะคะ แต่ว่าที่ตื่นเต้นก็คือว่าทาน เค โอ ไปแค่ สอง กล่องนะคะ ก็อาการเบาหวานกลับมาเป็นปกติได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนั่งอยู่ข้างๆดิฉันแล้วนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
นางสาวอุดมศักดิ์ขุนลักเที่ยงค่ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณป้า
อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะ
อ๋อ คุณป้าอุดมเป็นเบาหวานเนี่ย เรารู้ตัวได้ยังไงคะว่าเราเป็นเบาหวาน
ไปเช็คเลือดค่ะ
อ่า ไปเช็คเลือด ไปหาหมอตรวจเลือดหมอเขาตรวจค่า
ค่ะ ค่ะตรวจเลือดค่ะ
ค่าอะไรคะ
ค่าน้ำตาลค่ะ
อ่า ตอนนั้นค่าน้ำตาลเราเป็นยังไงคะที่หมอบอก
มันร้อยกว่าค่ะ หมอก็บอกว่าให้ลด
อ่า ร้อยกว่านี่กว่าเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบมั่ง แปดสิบมั่งเก้าสิบมั่ง
อ่า ก็คือ
แล้วแต่
เกือบเกือบ สองร้อยใช่ไหม
เกือบสองร้อย
อันนี้ต้องบอกให้คุณผู้ชมทราบก่อนนะคะว่าค่าน้ำตาลโดยปกตินะคะ คนธรรมดาก็คือจะไม่เกินร้อย แต่ถ้ามีภาวะเสี่ยงก็คือ เอ่อ จากร้อยขึ้นไปไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พอ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไปแล้วเนี่ยคือเป็นเบาหวานแล้ว เพราะฉะนั้นคุณป้าเนี่ยเกือบ สองร้อย นี่อันนี้เป็นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าสูงทีเดียว
ค่ะ
คราวนี้หมอก็เลยบอกว่าให้ลดอะไรนะคะ
ให้ลดอาหาร
อืม ลดยังไงอะคะ
ให้ลด ทาน สมมุติว่าทานขนมสองแผ่น ให้ลดแผ่น
อ่า
ทานอาหารทุกอย่าง ให้ลดครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ให้ลดครึ่งหนึ่งของอาหารทุกชนิด
ค่ะ
ตอนนั้นมันยากสำหรับเราไหมคะ
ยากค่ะ
อืม ก็แต่ก็ทำ ทำ
ทำ
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอค่ะ
อ่าฮะ ทำได้ตลอดไหมคะ
ค่ะ ตลอดค่ะ
แล้วเราก็ไปวัดอย่างนี้ทุกเดือนทุกเดือน
ค่ะ
แล้วค่าเป็นยังไงคะ ดีขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ค่อยดีขึ้นค่ะ
อ่า ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ยังเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ
เป็นมากี่ปีคะ
สามปีค่ะ
สามปี โอ้โห
ค่ะ
สามปีกับการที่ต้องทานอาหารครึ่งหนึ่ง ต้องจำกัดอาหาร
ค่ะ
ต้องควบคุม
ค่ะ
แล้วมารู้จัก เค โอ ได้ยังไงคะ ทำไมถึงได้ทาน
พอดีลูกชายซื้อมาให้ทานดูค่ะ
อ่า แล้วยังไงคะ หลังจากทาน
ทานแล้วสองกล่องแล้วก็ดีขึ้น
อ่า ไอ้คำว่าดีขึ้นน่ะมันวัดยังไงคะ ไปหาหมออีกทีไหมคะ
ไปหาหมอค่ะ
อ่า
ไปหาหมอเช็คเลือดดู
ค่ะ
แล้วหมอก็ ก็งงอ่ะ
<laughs> หมองง
หมองงเลย หมอก็บอกเอ๊ะ
<laughs>
มันลดได้ไง
อ่า เพราะว่าถามว่าลดได้ไงที่งง เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ มันลดลงไปเยอะเลยค่ะ อันนี้ตื่นเต้นมาก ต้องให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือที่บอกว่า สองสาม ปีที่ควบคุมอาหารด้วยตัวเอง
ค่ะ
เราเอาค่าปีปัจจุบันตั้งแต่เดือนมกราเลยที่ไปหาหมอมาให้ดูนะคะ จะสังเกตว่า ไม่มีเดือนไหนปกติเลยสักเดือน หนึ่งร้อยสามสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ทุกเดือนที่คุมอาหารอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ไม่สามารถทำให้ค่าน้ำตาลกลับไปสู่ในภาวะปกติได้เลยแม้แต่เดือนเดียว
ค่ะ
แต่ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม หลังจากทาน เค โอ นะ ไปแค่สองกล่อง
ค่ะ
อันนี้ผลล่าสุดเลยใหม่ๆไม่กี่วันนี้เองนะคะ ค่าอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องดูชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ากล้องซูมได้ตรงนี้เลยนะคะ อ่า ได้ไหมคะ อ่า เราให้กล้องซูมเลยเนาะ ค่าจากที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ
จ้ะ
ตอนนี้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง โอ้โห เรียกว่าปกติเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ปกติภาวะเบาหวานกลับเข้ามาสู่ในภาวะปกติแล้วคุณหมอตกใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าตกใจเลยนะดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
อ่า ถ้างั้นถ้าดีใจอย่างนี้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงให้เขามั่นใจนิดนึงค่ะ
อ่า ขอให้ทาไอทดลองทาน ทานในนี้ดูนะคะ เพราะว่าฉันทานแล้ว อ่า ดีขึ้น แล้ว เอ่อ ลองดูว่า จะ
แค่ค่ะ
จะ
ดีขึ้นแน่นอน
จะดีขึ้นแน่นอน
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมใครที่มีอาการฉี่บ่อยปัสสาวะบ่อยนะคะ
ค่ะ
ตอนกลางคืนนะคะ อาจจะเป็นเบาหวานท่านก็ไปตรวจได้
ค่ะ
แต่ใครที่เป็นแล้วนะคะ ลองมาค่ะ ลองมาทาน เค โอ เค โอ ดูเนาะ เพราะว่าจาก
ค่ะ
สาม ปีที่เป็นอยู่แล้วใช้ความพยายามของตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาการก็ไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นนะแต่ทีนี้แค่
ค่ะ
สอง เดือนเท่านั้นกลับมาสู่ภาวะปกติ
ค่ะ
ถ้าคุณป้าอุดมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นด้วยเค
ค่ะ
โอ ได้ทุกท่านก็ดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้
ค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะคุณป้าเดี๋ยวสวัสดีพร้อมๆกันนะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ อาหารเสริมดีท็อกซ์บำรุงเลือด ที่คัดสรรสารสกัดที่มีสรรพคุณในการดูแลระบบเลือดอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มต้นดูแลร่างกายง่ายๆทุกวันด้วย เค โอ วันละหนึ่งแคปซูล เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ เค โอ ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สุภาพสตรีทานแล้วเวลาประจำเดือนมาจะปวดท้องน้อยลง ผิวขาวขึ้น ใสขึ้น ลดสิวอักเสบได้ดีขึ้น ผิวเรียบเนียน หลับง่ายขึ้น หลับสบาย หลับลึก ตื่นมาไม่เพลีย ป้องกันไข้หวัดต่างๆได้ดี เค โอ อาหารเสริมดีท็อกซ์ให้ร่างกายของคุณสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ